ชอบอ้อนเนี่ย อ้อนกินขนม กินขนมแมวเลีย ที่แม่เขาส่งมาให้แล้วก็ ตอนนี้หมดไปแล้วหลายเป็นอาทิตย์แล้ว กินหมดไปอาทิตย์กว่าแล้ว2 อาทิตย์ได้แล้วมั้ง เขาก็อ้อนกินอยู่นี่แหละ เขาก็ไม่ลืม แมวดำอ่ะอาภัพ ส่วนมากคนเขาจะไม่ค่อยชอบแมวดำนะลูก ส่วนยายนี่เลี้ยงได้หมด สงสาร เราไม่เลือกสี แมวสีดำเขาก็มีชีวิตจิตใจไหม เสลดแม่หนักนะแม่ขอร้องเถอะ ทุกครั้งเลย เจ้าดำเกิงจ้ะ ยายชื่อให้เขาว่าดำเกิง นอนอยู่ข้างหลังนี่แหละ เจ้าเสลดก็มานอนอยู่นี่แหละ ครับ ครับผม ใช่ แมวดำเขา ส่วนมากอะ ขาดความอบอุ่นแล้วก็อาภัพเนาะ สวัสดีจ้า คนอวดดีโบวี่ช่างไทย สวัสดีครับผม ทำช่องใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะเข้าไปกดให้เด้อจ้าเด้อ เข้าไปตามบ้างไป ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่แวะมาให้กำลังใจยายเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อน่ะ เข้ามาแล้วน่ะ เห็นไหม นอนอยู่หน้าบ้านน่ะ เดี๋ยวไปเปิดให้เขาเข้ามาก่อน สวัสดีครับ คนอวดดีโบวี่ช่างไทย เจ้าขุนเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเปิดแล้วเจ้าขุนเข้าบ้านก่อน มาลงมา ขุนมา นี่ เห็นไหม กินแล้วก็จะมานอนเลยเนี่ย นี่ นี่ เต็มไปหมด แมว สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งสามท่านด้วยจ้ะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจ อย่าตีกัน เข้ามาส่งกำลังใจให้เราเนาะ <laughs> เขาไม่ได้ตีกันเลยจ้ะ เขาแหย่กันเล่นไปแล้วก็แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ทีเดียว เพื่อนกัน แมวลูกแมว ไม่งอแง ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ ที่แวะเวียนเข้ามาหาพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเนาะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย เราก็จะขึ้นไลฟ์วันละ 30 นาทีนะจ๊ะ ไหนอะที่มันอ่อน นี่ไง เนี่ย เนี่ย เจ้าสลิดเนี่ย เนี่ย ไม่ยอมหนีไปไหนเลยเนี่ย อ้อนจะกินแต่ขนมนะ ปีนตักอยู่เนี่ยแหละ Hi cat สวัสดีจ้า ครับ ยังไม่ถูกกับไม่กัดเหลือเลยเหรอ สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหกท่านนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ